สวัสดีครับพบกับผม BuzzLightYearbly นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Clash of Clans เราก็มาเล่นต่อบ้านจินเบกันเลยครับ บ้านจินเบผมก็ขึ้นบ้านเลเวลห้าไว้แล้วนะครับ ก็ใครที่ตามอยู่ก็อัพตามมาได้เลยครับ ผมก็ยังไม่ได้เอาของลงเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มไล่เอาสิ่งก่อสร้างลงเลยดีกว่า ลงเลยครับ อันไหนที่มันทำได้เร็วก่อนก็เอาลงเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลังกำแพงเดี๋ยวลากยาวไปเลยนะเราเบิกตังค์มาได้เลยนะ ยังไงเราก็ได้เยอะตังเราเหลือๆ อัพไปอีกเลยก็ได้ หรือเปล่า เหลือหรือเปล่า ไม่ใช่หมดนะโอเคครับ เริ่มหมดตูดแล้วครับ ซื้อพอหรือเปล่าเนี่ยก็อะไรที่มันไวก่อนก็ลงมาเลยนะ เดี๋ยวช้าๆเราจะเก็บไว้ซื้อตอนที่แบบเราไปปล้นเอาลงไว้ก่อน ไม่ต้องจัด เดี๋ยวเราไปจัดทีเดียว สิบนาที สิบวิ โอเค ได้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาซื้อไอ้พวกที่แบบว่าเนี่ยสามชั่วโมง อันนี้จำเป็นครับ ก็เอามาได้เลย ไปใช้ครับ แปดชั่วโมง สามชั่วโมงก็จัดไปครับ ปึ๊บ ช่างไม่ว่า แปดวิ แปดวิ ใจเย็นครับ โอเคอัพไป ก็ซื้อครบหรือยัง โอเคซื้อครบแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาปล้นให้มันเต็มนะ น้ำม่วงเราเหลือใช่ไหมเราก็จัดไป อ๋อติดติดติด ติดสองนาทีครับ ผมว่าเราอัพค่ายกองทัพนี่แหละดีที่สุด เดี๋ยวผมจะอัพค่ายกองทัพทิ้งเรื่อยๆเราไปตีกันก่อนเลยดีกว่า มีเพื่อนออนไหม โอ้คนออนบานแต่ไม่มีคนส่ง เดี๋ยวผมไปจัดการส่งครับ รอสักครู่รอสักครู่ ระหว่างที่รอเราก็ หาปลดไปด้วยครับ สงสัยเราต้องเข้าไปส่งเองครับ ถ้าเพื่อนไม่มีใครส่งให้ โอ้อย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เช็คก่อนเช็คก่อนมีทหารแคนป่ะมีนะครับ เป็นตัวมุดดินนะครับ เราก็ใช้บอลลูนดีกว่าครับ นี่ครับ เราก็ล่อมันออกมา เราก็ลุมตีมครับ ส่วนบอลลูนก็ทำลายป้อมทำลายนี่ดีแล้วครับ ความจริง เราไม่ต้องฆ่ามันก็ได้นะ ให้บอลลูนจัดการแต่ว่าตัวผม ได้เซตบอลลูนไว้ด้านหน้าหรือเปล่าไม่รู้ดังนั้นทหาร คนธนูมันก็จะมาก่อนบอลลูนนะ ก็เลยแบบลงลงตีไปเลย จะได้นี่ครับ ไม่ต้องมาเคลียร์ไม่ต้องมาอะไรหลายๆอย่าง ใครเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ก็สายนี้ บอกแล้วครับ ตีดีครับ มันลงง่ายอะไรง่าย ก็ผลิตตัวต่อ อ่ะตอนนี้ เพิ่มไอ้นี่แล้วกัน เพิ่มพลธนูแล้วกัน แต่ตัวละครเราไม่ ผลิตช้า เราต้องรอเนี่ย เราก็ทำภารกิจเพชรก็ได้ครับอะไรก็ได้เอ้า เฮ้ย เขามีคนส่งมาให้แล้วครับผมใครวะ ไม่รู้ใครออนอยู่นะ น่าจะคนในแคนนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งทหารมาให้ครับ น่าจะเป็นคนที่เข้ามาดูช่องผมแล้วก็เข้ามาอยู่แคนด้วยเลยนะ ก็เป็น สิ่งที่ดีนะครับ อันนี้เราซื้อหมดแล้วใช่ไหม แล้วมันขึ้นแจ้งเตือนอะไร เออหรือเปล่า ฮะใครซื้อนี่เรื่องเพจ ผมก็จะอัพกองไฟต่อเลยดีไหม หรือจะอัพอะไรก่อนอัพนี่ก่อนไหมจะได้อัพบอลลูน อัพนี่ดีกว่า คือยังไงเราอยากได้ทหารเยอะอยู่แล้ว เอา นี่ดีกว่ามันนานไปสิบห้านาที ผมอยากแบบว่า จะตีก่อน ก็นานอยู่ดี เซ็นเตอร์ก่อน ลืมไปครับเอากำแพงก่อนครับมะม่วงอะไรเยอะ สองหมื่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราได้จากตรงนี้ครับนี่ครับแปดแสนครับถ้าเกิดเราตีครบ มันก็จะ เต็มปริกเหมือนเดิมครับ นี้เราก็อัพไปเลยครับ ค่อยๆอัพไปครับ ค่อยๆเล่นครับไม่ต้องรีบครับ เพราะว่ามันใช้เวลาหลายวันครับ นี่อย่างอัพบ้านต่อไปก็สิบสองชั่วโมงครับ ถือว่าเริ่มนานครับ จากเมื่อก่อนครับสิบนาทีสิบห้านาที เต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ตอนนี้ล่อไปครับสิบสองชั่วโมงครับครึ่งวันแล้วครับ ไป เอากองไฟครับแล้วก็ ตัวก็ฝึกเสร็จแล้วครับก็เริ่มไปตีกันต่อเลยครับ ฝึกรอบหนึ่งก็สิบนาทีนะครับ นานมากครับ โอเค หาตีบ้านรวยๆรวยๆรวยๆดีกว่า โอ้โห ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวนะ แอร์เขาอยู่ลึกนะครับเดี๋ยวบอลลูนมันเดินเอ่อครับ เดี๋ยวผมไปจัดทหารใหม่ดีกว่า เพื่อเราแบบว่าลงไม่ต้องครบอ่ะ อืม ลงเฉพาะบอลลูนก็ได้นะ จะได้แบบไม่เปลืองทหารนะ จะได้ตีได้อีกหลายๆรอบครับ ก็อยากผมอยากเล่น จะได้คุยกับทุกคนด้วยครับอัดคลิปให้ทุกคนดู นี่อย่างเงี้ยครับโอเค ก็ สรุปก็ต้องปล่อยเยอะอยู่ดี โอเค ผมก็จะปล่อยแค่นี้แล้วกันครับ ให้แค่นี้แล้วต้องปล่อย มันช้า ก็ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็น่าจะ รอทหารได้ ใครเข้ามารับชมก็ อยากอยู่แคนผมก็เข้ามาได้นะครับผมรับหมดครับ หาเพื่อนเล่นครับ คือแบบว่าไม่ไม่ติดอะไรก็ ไม่ติดอะไรก็มาอยู่ด้วยกันได้เลยครับ ก็ผลิตบอลลูนไปครับ อ่ะ รอ ก็รออีกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็เต็ม ก็ไปตี หาอะไรตี หาอะไรทำก่อนครับ บ้านนี้ก็ มีอะไรให้อัพไหมครับ เยอะแยะครับ ยินใหญ่คู่เดี๋ยวตีก่อนเดี๋ยวค่อยอัพดีกว่าครับ โอ้โห คือมึงจะดีดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ เดี๋ยวดีดเดี๋ยวผลัก สรุปจะได้ดาวไหมเนี่ย ได้เฉย แต่ไม่สวยดิ เขาน่าจะตีเราหมดเปล่า <coughs> ทำไมมันโหดจังวะ ถ้าเรามันน้อยไป มีให้ซื้ออีกไหมเนี่ย อ๋อ เราไม่มีตังค์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวตังค์ครบแล้วเราเจอกันครับ เนี่ย ทำไมเราเจอแต่ยากๆวะ ไม่เหมาะกับบ้านเราเลย ถามจริง แล้วมันต้องตีรอบนอก เขาตีจบก่อนเราอีก เราตีได้ยี่สิบสี่ เราตีได้สามสิบสี่ โอเคไม่เป็นไร แต่ไม่ได้ดาวสิครับ เออ เจอบ้านนี้มั้ง ต้องใช้สูตรแบบว่าตะลุมบอลนะครับ ไม่นั้นเราก็จะไม่ได้ดาวเลย ส่วนมากเราจะเจอแต่บ้านนี้ว่าที่แบบว่าอะไร กันเยอะ มันไม่เหมาะสมกับที่เรา อัพบ้านอยู่ มันใหญ่กว่าเราได้ไง อ๋อ หรือว่าเป็นที่โล่ เราตีได้หลาย หลายครับ เรียกโล่เลย ไอคอนคอน เราตีได้คอนเยอะกว่า คอนเราเยอะ เท่าไรก็เจอแบบบ้านยากหรือเปล่าประมาณนั้น ทำไมมันนานจัง อีกแล้วครับผม ก็ใส่หนักจัดเต็มเลยครับ ตีบ้านก่อน เออ ตีคนก็ได้ ตีป้อม ตีป้อม เข้าอย่างนี้ค่อยชื่นใจนะครับ โอเค ถึงไหม ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงก็ไปตีบ้านนี้ก่อนดีกว่า รอนาน รอนานไปอ่ะ ก็เดี๋ยวปนอีกสักสองรอบผมก็จะพอนะ จะหาแบบว่าเข้า ง่ายๆครับ เงินเยอะๆ ทองเยอะๆ น้ำม่วงเยอะๆ เยอะจริงแต่ไม่น่ารอดนะครับ <laughs> ขอแบบเจอแบบเยอะๆ แต่เราต้องไหวด้วยนะครับ ไม่ใช่เราไม่ไหว อย่างนี้ได้อยู่ ก็เช็คคนก่อนนะ อ่า ใส่หนักไปแล้ว ผมก็ยังไม่เอาทหารแคนลงนะ เก็บไว้ก่อน ยังไงเราก็ตีได้อยู่ ก็ใส่ทหารไปแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่เริ่มเล่นใหม่ก็ย้อนไปดูคลิปที่ผมเพิ่งสร้างบ้านหลังนี้ก็ได้ครับ เป็นแนวทางการเล่น ก็ไม่ได้แบบว่าโหดอะไรครับ แต่ว่า เอาไปใช้ ร่วมกันได้ครับ ค่อยๆอัพค่อยๆทำอะไรไปครับ เพราะผมไม่รีบขึ้นอยู่แล้วนะครับบ้าน เพราะผมจะอัพแบบว่าทุกส่วนให้มันตันก่อน มันดีดีดีกว่า ดีกว่าข้ามบ้าน ข้ามบ้านไปปุ๊บตอนนี้เราก็ พ่นยาก อะไรยาก คืออยากให้แบบว่าบ้านมันสวยงามเลยครับ ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ผลิตตัวไว้ครับ อย่าลืมครับ พูดถึงบอลลูนสิบหกตัวก็ดีนะ แต่จะเปลี่ยนเป็น สิบสอง แล้วก็ทหารทนธนูสี่สิบ วันนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ยี่สิบ นาทีแล้ว ไอ้ส่วนที่ผมจะอัพต่อเดี๋ยวผมก็ ไปอัพคืนนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาอัดคลิปต่อ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย